สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะ ขึ้นดอยนะครับ เราจะเปลี่ยนเส้นทางขึ้นดอยบ้าง เราจะเปลี่ยนเส้นทางขึ้นดอยนะครับ วันนี้ เราจะไปกับกลุ่มขึ้นดอย วันนี้เป็นวันชดเชยนะครับหยุดชดเชย เราจะปั่นขึ้นดอยกันนะครับ เราจะไปขึ้นดอย ด้านหลังศาลา12ว่างั้นนะครับ เราก็ไม่เคยไปเหมือนกัน เราก็ไม่เคยไปครับ เส้นหลังศาลา12นะครับ สามารถอ้อมขึ้นไปศาลา12ได้ โอเคครับรอกลุ่มแป๊บนึงครับรอกลุ่มก่อน วันนี้เรานัดกันที่แยกเสมิงนะครับ แยกเสมิงสายใน เรานัดกันที่แยกเสมิงสายในครับ แล้วก็ เราจะออกไปที่ทางลอดเสมิงอีกทีหนึ่งแล้วขึ้นเส้นเสมิงนะครับ แต่ไม่รู้จะเข้าตรงไหน ไม่รู้ ต้องรอกลุ่มครับ ต้องรอกลุ่มก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางนะครับ เราจะเดินทางต่อ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะผม คนมักปั่น Channel ครับ วันนี้รอกลุ่มแป๊บนึงครับ รอกลุ่มแป๊บนึง ออกเดินทางนะครับ ออกจากเดินทางออกจากหนองควาย เทศบาล หนองควายขึ้นเสมิงนะครับ ขึ้นเสมิงวันนี้ ได้หัวลากกลุ่ม 5-6 ท่านครับ ตามหัวลากไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้6 คน 6 ท่าน น่าจะ7 คนนะครับ7 คน 7 ท่าน ครับเดินทางไป ฮ้อนเลยครับ
มีลอกแหละ
9 โมงกว่า ไปเช็คก่อนนะ อัดสัญญาณสนุกเลยอ่ะ ดูเลย ไป เร็วเร็วเร็วเข้าที่มืดแล้ว อ๋อ ไปไป ใครเป็นไรใครเป็นไร เอา ใจเย็นใจเย็น <laughs> ไม่เสียมีปัญหา
ลองไงไม่ครับ ละงานชุดละแต่อันนี้จะขึ้นได้
อ๋อ
8 5 กิโลก็ได้
<laughs> 5 กิโลได้
ท่านพัฒการ
ครับ ทยอยมาละ
โอ้ปั๊บแล้วปั๊บแน่นแทกแล้ว เจ้าเตะเฟียงเอาเฟียงออกพูด รักรักรัก
บ้านมงน้ำสูงน้ำสม ห้วยกว้าง อีก5 กิโลเราจะเข้าไปเส้นนี้นะครับ เข้าไปเส้นซ้ายมือ อันนี้เราจะเข้าซ้ายมือไป
เนี่ยยาก
รอแป๊บ <laughs>
ยาก
ไปเดินทางครับเดินทาง เลี้ยวซ้ายเข้าน้ำซุ้มน้ำ เส้นนี้จะมืดนิดนึง แต่ขึ้นดอยครับขึ้นดอยเนินไป เนินไปเรื่อยครับ ขึ้นเนินไปเรื่อยๆ มาขึ้นมา สวยสวย สวย
สบายมาก
<laughs>
รู้แรงมันละ
รู้แรงมันละ
ก็ปล่อยมันบน
เออ <laughs> ไปครับไปขึ้นไป
ต่อให้เขาก็มีไปหาแรงต่อให้
ยาวเลยยาวเลย ต่อให้คะแรงครับ นั่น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 
โอ้เข้าเธอมาแล้วน่ะ
<laughs>
มันไม่ต้องเล่นนะเดี๋ยวเข้าเธอนะ
ฮะ ขาถึงนะ
ลุงนั้นแต่ว่าเนี่ย
ไปครับไป ยาวต่อไปต่อไปต่อ รถสวนรถสวน รถมาเนอะ รถมา <laughs> ไฟบนดีกว่า <laughs>
ต้นเรื่องยังไม่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ส่งไหนหมอ
ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับในจุดพักรถนะครับ
ส่งนั่นแหละที่เอาเล่นไทยหู้เนี่ย
ถึงจุดพักรถ
ล่นบุญเลยหางแกงกระล่ำเลยตรงนี้ก่อน ใหญ่ต้องขึ้นไปถ่ายกล้วยขึ้นไม้ถ่ายนะสวนส้ม
สวยมากครับสวยมาก
สวนส้ม รับเด็กก็มาละ
<laughs> ครับขึ้นมาแล้ว
ไม่ครับ
5เหลือ2ยังไม่ขึ้นมาครับ บรรยากาศสวยมาก
แก้วด่ะใส่เสาบ้านอะไรเนี่ย
นะครับ
ตัดพอดีเนี่ย
ปือตะนะครับบ้านปือตะอีก300 เมตร จะขึ้นไปอีกนะครับต้องรอกลุ่มก่อน รอกลุ่มแป๊บนึงบรรยากาศสวยครับบรรยากาศดีมาก เย็นๆชุ่มเลยครับอันนี้งานเต็ม รออีก2หัวลากครับ รออีก2หัวลาก หัวลากยังไม่ขึ้นมา <laughs>
มาเลยครับถ่ายนี่ถ่ายนี่
โอ้
โอ้แว่นตาไม่ใส่
ฮะ เออ
วางใช่ ตรงนี้สั้นเหรอเนาะ เนี่ยตัดข้างนี้เนี่ยตัดไปตัดไปลงมาหิ้วดี
<laughs>
เนี่ย
มาแล้ว
เป็นไง
เอาเวทเขาหลัง
<laughs> เป็นไงลุงเป็นไงบ้าง
กันดอย กันดอย กับดอยสุเทพเป็นไง เออ
<laughs> ไม่บอกว่า <laughs> ไม่บอก
ถามว่าเคยไหมยาน้ำส้มไม่เคย
<laughs>
มาละ
มาแล้ว
กับดอยสุเทพเนี่ยอย่างเดียว
<laughs>
นี่มันเหลือดอยสุเทพ
เหนือเหนือเหนือ
มาแล้วพระเอกเอา ไปหน่อยไปหน่อยหัวร่นไป
ดอยสุเทพไม่ขนาดนี้นะใช่ไหม ดอยสุเทพมันไต่ก็ไปอันนี้ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ดันขึ้นดันลงดันขึ้น
ขึ้นไปเรื่อย
มาละมาละหาแรงแล้วขึ้นมาละ อึ๊บอึ๊บ สวยครับสวย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง ยังอีกอยู่ ยังเหลืออยู่ บรรยากาศสวยครับ ไปฮะ
ๆไปเลย
<laughs> ไปละ
เลยเลย
<laughs>
ไอ้ถึงไอ้นี่จะไปละ
มาถึงเจไปฮะ
ไปละ เหลือลูกนก
พี่เสียมรอง่วงแล้วอ่ะ <laughs> รอจนง่วงแล้ว
รอไปก็หลับ
<laughs>
กินน้ำกินน้องกัน อะไรห้ามมีแล้วอะไรไปเที่ยวเงี้ยวเนี่ยเอาดิไปใส่หม้อ
ไปครับไปขึ้นต่อครับเดินทางต่อ มาครบหมดแล้วมาครบทุกท่านแล้วเดินทางต่อครับ ไปไปเดินเดินเดิน
สาวเจ็ดโมง รอก็งูรอแล้วไปก่อนมาละ
ปือตะ <laughs> เดี๋ยวไปบอกว่าละใช่ไหม <laughs> ไป
ลงมาเถอะ
นะ
ลงลูกกิ้งเดี๋ยวลงก่อน
มันซอย
มันมาลงลูกกิ้งนะเห็น
มันอ๋อ
มาลงลูกกิ้งงานเลี้ยวฮะ
มันบลงลูกกิ้งเออใช่ใช่ ลูกกิ้งมันใหญ่
ลูกกิ้งมันใหญ่มันเลยล้อมาลงลูกกิ้ง ลูกกิ้งมาลงโซ่
โซ่บล <laughs> โซ่บลงลูกกิ้งนะ จะลงช่วยก็ยังไง <laughs> ถึงแล้วครับน้ำซุ้ม <laughs> ครับ นี่จะไม่ชันหน่อยครับไม่ชันเท่าไหร่ครับ บ้านมง น้ำซุ้มห้วยกวาง ขึ้นไปอยู่ ตรงนี้จะเป็นสวน ส้มน้ำ เป็นสวนส้ม เราขึ้นมาสุดที่เนินแล้วก็พักครับ แล้วขึ้นต่อ สวนส้มครับ <laughs> เออรู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ ไปละไม่กวนละ เออ <laughs> เฮ้ยยังไงเนี่ย ไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปอีกหน่อย โอ้สวยครับ สวยสวย ครับขึ้นเนินครับขึ้นเนิน ครับบ้านน้ำซุ้มนะครับเราถึงบ้านน้ำซุ้มแล้ว โอเคขึ้นมาครับไล่กันมาเรื่อยๆอยู่ ฮะ เหาะเลยเนาะ
วิวดีวิวดี
<laughs>
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไหนรถพวกเงาอย่างเงี้ย
ฮะ
มานี่กะ มาแล้วกัน
<laughs>
โอ้มีตังก็คืออย่างนี้ มีตังตีแค่ตังตีก็โยนก็ข้าม เรือให้แต่ง จะเข้ามาว่ะ XPR
เสียเก๋
คนแรกและคนสุดท้าย
คนแรก ฮะ
เขากล้องแล้วครับอีกแล้ว
<laughs>
พอสูตรนั่นแหละ ตั้งจาน พอกะ รีบลง อ๋อกะ 52มาถ่ายรูปถ่ายรูป
อืม
ของเปิ้ลน้อยเลย
คนอื่นไปยัง 34นี่ 50
หมดมาเนี่ย มันจะของนี่หน่อย
<laughs> ครับเดินทางลงครับเดินทางลง
เดินทางลงครับลงต่อไป
ลงต่อครับวันนี้
ได้21 โล
เพิ่งได้
ได้21 โล
โอ้เพิ่งได้21 โลใช่ไหมครับเพิ่งได้21 โล
ได้21 โล
โอ้ยังได้ยังอีกไกล ยังไปได้อีกไกลอยู่ <laughs> ลงยาวเลยใช่ไหม โอเคครับไปเดินทาง ไม่มีโชคแล้ว <laughs> ไม่มีโชคแล้ว
นี่โชว์ไปไหน
ไม่ได้โชว์ ไปเดินทางเดินทาง เดินทางแล้วครับไปยาว ไม่ได้ออกผ่านอยู่นี้ <laughs> เอาอยู่ออกผ่านกันเนี่ย
เขตให้เขตออกผ่านนะ
<laughs>
อุทยานออกผ่านนั่นน่ะ ใช่ป่าไม้เดียวกันก้า ผมก็คุณมาเป็นเพลง
อุทยานเหรอเนาะ
อุทยานอ่ะ น้ำนี่ มีป้ายไม่เหมือนนั่นหรอ มีป้ายนะคุณเนี่ย
ฮะ เที่ยวกับอาทิตย์มั้ง
ขอป้ายให้หน่อย
<laughs>
ไม่ใช่หัวบิ๊กลงนะ
สุดยอดสุดยอด
สู้
สู้สู้
สู้ สู้สู้
สู้สู้ แรงประจำกลุ่มครับ มาละ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป ขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไป
มันเขตที่ไหน
ป่าสงวน
เอาป่า โอ้ป่าไม้นี่ เส้นผ้าเราค่อยมาขึ้นมาบอก
<laughs> โอเคขึ้นศาลา12แล้วครับ ยอด ทะลุศาลา12แล้ว โอเคมาถึงแล้วศาลา12
โอ้ไอ้ขี้เกียจน้อยขึ้นมาคนที่
เออ
มาพี่มาเที่ยวเนี่ย
<laughs> โอเค ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะครับ
อ๋อในร้าน
มายังไม่ถึงครับยังไม่ถึงศาลายังไม่ถึงศาลาครับยังไม่ถึงศาลา ยังไม่ถึงศาลากัน ครับผม เอาขึ้นมาใหม่ครับเป็นคู่ ยังศาลาศาลาอยู่นี่ ศาลาอยู่นี่ เอาฉันใช้ก่อน
ลุงน้องว่าของลงเนี่ยก็ว่าขาลงได้เจ้า ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
สุดยอดเนาะ โอ้น้ำตรงกลางก็
สุดท้ายก็ขึ้นถึงแล้วครับปิดจริงๆเหรอ ปิดไว้
ตรงนี้น่าจะเจอกาแฟเพลินพิษ
<laughs> โอเคครับตอนนี้ก็เขาก็ขึ้นมาถึงศาลา12ซะแล้วมาถึงศาลา12นะครับ
ร้านอยู่ทุกวันจันทร์
อ๋อ ครับ สนุกสนุกครับวันนี้
ห้องน้ำเปิดว่าเจ้ากุญแจนะ
<laughs> โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงศาลา12นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ลงไปนะครับไปที่แยกเสมิงเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ทริปนี้สนุกมากครับสนุกมากทริปนี้ ไล่ดอยอย่างเดียวขึ้นดอยอย่างเดียวครับ ขึ้นดอยมีเวลาถ่ายอยู่แต่ลงดอยไม่มีเวลาถ่ายให้ครับ โอเคครับทริปนี้คงจบเพียงแค่นี้นะครับมาถึงศาลา12แล้วแล้วก็เราจะลงไปข้างล่าง นะครับโอเคครับคลิปนี้คงจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะผมคนมักปั่น Channel ครับวันนี้จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เดินทางกลับแล้วครับ ถ่ายทั้งทีไม่ได้บอก สาวสวยครับวันนี้ น้องลา นกยุงนกยุง ไปข้ามด้วย ไปแล้ว
เลี้ยงกัน
ฮะ
เลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงเหรอไม่น่าเลี้ยงมั้ง น่าจะหลงออกมา
ลงมาพูดนี่